สี่ห้าครับ ข้อนี้ให้สารอินทรีย์มานะครับ มีสูตรโมเลกุลมาให้นะ แต่ว่าติดนะครับตัว x ตัว y ตรงนี้ครับ เลขห้อยของคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนอยู่นะ เราลองดูครับว่าเอาสารอินทรีย์นี้เนี่ยมาเผานะครับ เป็นการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ครับ ก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำออกมาใช่ไหมลองเขียนสมการอย่างนี้ก่อนครับ สมการนะครับจะเป็น ซี เอ็กซ์ เอช วาย แล้วก็ O ครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งโมลครับ อันนี้ fix ไว้เลยครับว่าต้องเป็นหนึ่งโมล ไปเผาไหม้ครับก็คือไปทำยากับออกซิเจนใช่ไหมได้ออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วก็ได้น้ำมานะ บอกไว้ชัดเจนครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสี่โมลนะครับ น้ำครับได้ทั้งหมดห้าโมลครับ อันนี้ก็เป็นเลขสัมประสิทธิ์ที่ fix ไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถดุลสมการครับเพื่อดูสูตรนะครับ สูตรโมเลกุลเนี่ยของสารที่เอามาให้ครับ จากสัมประสิทธิ์ที่เขา fix มาให้นะ คือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสี่น้ำนะครับห้านะ แล้วก็ตัวของสารอินทรีย์นะครับ ข้างหน้าตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งเสมอครับ เราก็สามารถลองดูสมการเพื่อหาได้แล้วครับว่าสูตรโมเลกุลของมันเนี่ยควรจะเป็นอะไรครับ จากตรงนี้ครับจะเห็นว่าในส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเห็นนะครับว่าฝั่งขวาครับมีคาร์บอนทั้งหมดสี่นะครับ ดังนั้นตรงนี้บอกได้เลยครับว่าเลขห้อยนะครับตัว x ตรงนี้เนี่ยมันเท่ากับสี่ครับโอเคนะครับ แล้วก็มาดูครับที่ไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนก็ต้องดูที่น้ำใช่ไหมที่น้ำครับ ตรงนี้ไฮโดรเจนมันห้อยสองอยู่คูณกับห้าก็เป็นสิบนะครับจากนี้ก็บอกได้เลยครับว่า y เนี่ยต้องเป็นสิบครับโอเคนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนนี้ครับออกซิเจนเนี่ยเขาเขียนไว้ให้แล้วครับว่าออกซิเจนต้องเป็นหนึ่งครับ แบบนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะครับสำหรับสูตรโมเลกุลของสารอินทรีย์ตรงนี้นะ เป็น ซี สี่ เอช สิบ แล้วก็ O นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับสูตรเนี่ยมันจะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แล้วก็ O ใช่ไหมมันเป็นไอโซเมอร์หนึ่งนะครับของแอลกอฮอล์นะโอเคนะครับ อันนี้สามารถเป็นแอลกอฮอล์ได้ครับ แล้วเขาถามเขาว่าสามารถเขียนเนี่ยเป็นสูตรโครงสร้างนะครับของแอลกอฮอล์ได้ทั้งหมดกี่แบบ ก็คือสามารถเขียนไอโซเมอร์นะครับของแอลกอฮอล์เนี่ยจากสูตรโมเลกุลนี้ได้ทั้งหมดกี่แบบนะโอเคครับ ก็มาดูครับหลักการเขียนไอโซเมอร์นะครับ เราลองเขียนดูก่อนครับ ต้องเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมเราลองเขียนกรณีที่มันเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ โครงสร้างเป็นเส้นตรงนะ คือให้คาร์บอนเนี่ยครับยาวต่อกันเป็นเส้นตรงเลยครับสี่คาร์บอนอะตอมนะโอเคนะครับ ดูตามสูตรมันครับ สูตรมันเนี่ยเป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ ครับ แล้วก็ส่วนปลายครับก็ต้องเป็นหมู่ไฮดรอกซิลใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเส้นตรง อันนี้ครับ ส่วนปลายให้เป็นหมู่ไฮดรอกซิล อันนี้ก็สามารถนับเป็นไอโซเมอร์หนึ่งได้นะครับ โดยที่ให้หมู่ไฮดรอกซิลเนี่ยอยู่ที่ปลายสุดครับโอเคไหมแบบนี้เราลองดูครับ ถ้าเกิดว่าหมู่ไฮดรอกซิลเนี่ยเราย้ายนะครับจากปลายนี้มาปลายนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโครงสร้างเดียวกันอยู่นะครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าเป็นไอโซเมอร์กันได้เนี่ยครับ จะต้องมีการกลับหัวกลับหางกลับซ้ายกลับขวาเนี่ยแล้วทาบกันได้ไม่พอดีนะครับ กรณีที่เราย้ายครับเอาไอหมู่ไฮดรอกซิลตรงนี้เนี่ย หมู่ไฮดรอกซิลตรงนี้นะครับย้ายนะ มาไว้ฝั่งนี้แทนครับมันก็จะไม่ต่างกันนะครับกับตัวก่อนหน้านะเพราะว่าเป็นการพลิกมาอีกด้านหนึ่งเฉยๆนะครับอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสูตรโครงสร้างเดียวกันเลยครับไม่ได้เป็นไอโซเมอร์กันนะโอเคนะครับตรงนี้ก็ระวังไว้นะครับอันนี้นับได้เป็นหนึ่งไอโซเมอร์ครับถ้าจะเป็นอีกไอโซเมอร์นึงเนี่ยเราต้องลองย้ายหมู่ไฮดรอกซิลครับย้ายมาที่คาร์บอนตำแหน่งถัดไปดูครับ อันนี้ครับย้ายมาก่อนตรงนี้แทน แล้วคาร์บอนเนี่ยให้เป็นเส้นตรงก่อนนะครับอันนี้เราคาร์บอนที่เป็นเส้นตรงเป็นหลักก่อนนะจะเห็นครับว่าพอย้ายหมู่ไฮดรอกซิลนะครับจากคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยย้ายมาที่ตรงนี้แทนก็สามารถนับเป็นอีกไอโซเมอร์หนึ่งได้นะครับเพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยเราลองมาทาบกันนะครับจะพลิกยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถทาบกันได้นะโอเคนะครับอันนี้นับได้อีกหนึ่งไอโซเมอร์ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าย้ายนะครับย้ายไฮดรอกซิลเนี่ยมาไว้ตรงนี้ครับมันก็จะไม่ต่างกันนะครับมันก็สามารถพลิกครับพลิกด้านเนี่ยสมมุตินะ ถ้าเกิดย้ายนะครับ เอาไฮดรอกซิลครับย้ายมาไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราพลิกครับพลิกไปด้านซ้ายนะครับพลิกไปด้านซ้ายอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถทาบกับตัวนี้ได้พอดีนะครับดังนั้นอันนี้ย้ายหมู่ไฮดรอกซิลไปก็ไม่เป็นผลนะครับสรุปว่ากรณีครับที่คาร์บอนเนี่ยยาวเป็นเส้นตรงแบบนี้เราได้นะครับทั้งหมดสองไอโซเมอร์ครับ โอเคนะครับหลักการทำของพี่นะครับก็คือพี่จะยึดดูก่อนครับว่าถ้าคาร์บอนเนี่ยยาวต่อกันเป็นเส้นตรงนะครับสามารถเอาหมู่ไฮดรอกซิลเนี่ยไว้ที่ตำแหน่งไหนได้บ้างนะจะเห็นครับว่าเราไว้เนี่ยที่ปลายสุดได้ตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งครับก็คือเราย้ายหมู่ไฮดรอกซิลนะครับกระเถิบขึ้นมาครับอีกคาร์บอนตำแหน่งหนึ่งได้ครับโอเคนะครับอันนี้จะได้หมดสองไอโซเมอร์ครับ ทีนี้ครับมาดูกรณีที่เส้นของคาร์บอนเนี่ยครับไม่ได้ยาวเป็นเส้นตรงบ้างนะสมมติครับคราวนี้พี่ลองนะครับให้เส้นคาร์บอนเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับก็คือเขียนมาก่อนสามคาร์บอนอะตอม อีกหนึ่งคาร์บอนอะตอมเนี่ยครับให้เป็นตัวกิ่งอย่างนี้ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะคาร์บอนอะตอมแบบหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเส้นตรงนะครับอันนี้คือมีการแตกกิ่งออกมาตรงนี้ครับแต่ว่าก็สามารถเขียนเป็นสี่คาร์บอนอะตอมได้เหมือนกันนะเรามาดูครับว่าแบบนี้เนี่ยจะเติมหมู่ โอ เอช หรือหมู่ไฮดรอกซิลได้ยังไงครับอย่างแรกครับก็คือเติมที่ตรงนี้ได้ใช่ไหม อันนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งไอโซเมอร์ได้นะครับเรามาดูครับกรณีอื่นบ้าง ถ้าโครงสร้างเป็นอย่างนี้นะ เติมตรงไหนได้อีกครับ สามารถเติมที่ส่วนปลายตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เติมส่วนปลายตรงนี้ก็ได้นะครับจะเห็นว่าอันนี้ก็สามารถนับเป็นอีกหนึ่งไอโซเมอร์ได้ครับเพราะว่าถ้าเติมอย่างนี้เนี่ยเอาไปทาบกับตรงนี้นะครับก็ไม่สามารถทาบกันได้อยู่ดีนะอันนี้ก็เลยนับเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งไอโซเมอร์ได้ครับ โอเคนะครับถ้าย้ายจากตรงนี้มาไว้ด้านนี้มันก็เหมือนกันนะครับก็สามารถพลิกแล้วก็มาทาบกันได้อยู่ดีนะดังนั้นครับตรงนี้ครับกรณีที่คาร์บอนเนี่ยมันแตกกิ่งนะครับก็ได้มาอีกสองไอโซเมอร์ครับรวมแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือสี่ไอโซเมอร์พอดีครับตอบข้อสี่นะ โอเคนะครับโครงสร้างคาร์บอนเนี่ยก็ไม่สามารถแตกกิ่งมากกว่านี้ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีคาร์บอนครับทั้งหมดแค่สี่คาร์บอนอะตอมนะแตกกิ่งได้มากสุดก็เท่านี้นะครับเราก็ลองเติมดูครับว่าเติมหมู่ไฮดรอกซิลเนี่ยที่จุดไหนได้บ้างนะครับที่เติมไปแล้วมันจะไม่สามารถทาบกันได้นะจะได้เป็นไอโซเมอร์กันได้ครับโอเคนะครับเรื่องของการเขียนไอโซเมอร์เนี่ยอาจจะต้องมีการฝึกกันนิดนึงนะครับจะได้เขียนได้คล่องนะ สี่หกครับข้อนี้ครับเขาให้โครงสร้างนะครับที่เป็นโพลิเมอร์มาครับเป็นโพลิเมอร์นะครับที่เขาเขียนเนี่ยออกมาในรูปแบบของหน่วยย่อยนะที่มีห้อยตัว N อย่างนี้ครับ แล้วเขาถามเขาว่าไอโพลิเมอร์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากโมโนเมอร์อะไรครับโอเคครับเวลาเขียนนะครับโครงสร้างที่เป็นโพลิเมอร์อย่างนี้ครับที่เขาเขียนมาเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าหน่วยย่อยโมโนเมอร์จริงเนี่ยมันไม่ได้มีโครงสร้างตามในวงเล็บนี้เป๊ะๆนะครับโอเคไหมต้องระวังนะครับอย่างกรณีง่ายครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าโมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์เนี่ยมันอยู่กันครับในลักษณะแบบนี้ ถ้าโมโนเมอร์นะครับอยู่กันลักษณะอย่างนี้เวลาเขียนนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ภายในโพลิเมอร์เนี่ยที่มีห้อย N อย่างนี้นะครับเขาจะเขียนแบบนี้ขึ้นมาแทนครับ จะเขียนออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ห้อยตัว N ไว้ครับจะเห็นเขาว่าตัวของพันธะคู่เนี่ยครับมันหายไปครับพันธะคู่เนี่ยมันถูกเขียนนะครับให้กลายเป็นพันธะเดี่ยวแทนครับอันนี้เป็นลักษณะทั่วไปนะครับในการเขียนสัญลักษณ์ของโพลิเมอร์นะทีนี้ลองดูครับจากที่เขาให้มาเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ที่เป็นของโพลิเมอร์นะครับก็คือเราต้องย้อนกลับครับจากที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยให้กลับนะครับมาเป็นสัญลักษณ์ของโมโนเมอร์แบบนี้ครับเป็นลักษณะของโมโนเมอร์นะอย่างแรกที่เห็นครับก็คือเราต้องเอาพันธะคู่กลับเข้ามาก่อนนะครับจากเดิมเนี่ยครับที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวใช่ไหมต้องเขียนให้พันธะคู่กลับเข้ามาครับตรงส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่เราต้องเติมพันธะคู่กลับเข้ามาครับ โอเคนะครับเหมือนกับว่าดึงครับเอาพันธะข้างๆตรงนี้เนี่ยกลับเข้ามาใส่ตรงนี้ครับให้กลายเป็นพันธะคู่ เราก็สามารถเขียนใหม่นะครับเป็น ซี เอช สอง แล้วตรงนี้จากพันธะเดี่ยวครับเป็นพันธะคู่ แล้วตรงนี้ก็เป็น ซี เอช ครับ โอเคไหมจะได้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยเหมือนกิ่งที่มันติดเข้ามาเฉยๆครับเราก็สามารถลอกมาใส่ได้เลยครับหลักการสำคัญเนี่ยคือเราเอาพันธะคู่เนี่ยครับกลับเข้ามาครับส่วนอื่นเนี่ยก็สามารถลอกเหมือนเดิมได้นะครับสำหรับกรณีนะ อันนี้ก็เติมไปเลยครับออกซิเจน C double bond O แล้วก็ ซี เอช สาม ครับ โอเคไหมก็สามารถเขียนมาได้อย่างนี้นะครับอันนี้ครับคือโมโนเมอร์ของมันครับ คราวนี้เป็นการย้อนกลับนะครับเราเอาจากในวงเล็บเนี่ยมาเขียนนะครับให้อยู่กลายอยู่ในรูปของโมโนเมอร์ครับตรงไหนที่เป็นพันธะเดี่ยวตรงนี้ครับเราสามารถดึงครับ พันธะเดี่ยวเนี่ยให้กลับมาเป็นพันธะคู่ได้ครับก็เลยสามารถเขียนมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเคนะครับคราวนี้เราลองดูครับมันตรงกับลักษณะของข้อไหนครับตัวที่เราเขียนตัวนี้เปรียบเทียบแค่ส่วนของโครงสร้างโมโนเมอร์ก่อนนะครับว่าอันไหนที่เหมือนกับสีฟ้าที่เราเขียนนะลองเทียบกันดูครับ สังเกตดูครับว่าอันนี้ใช่ไหมครับ ดูจากคาร์บอนครับตัวที่สร้างพันธะอยู่กับ double bond O ครับตรงนี้เห็นไหมตัวนี้นะครับที่สร้างพันธะอยู่ double bond O นะมันคือกิ่งของมันครับตรงนี้จะเห็นครับว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยสร้างพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนฝั่งหนึ่งสร้างพันธะนะครับกับหมู่เมทิลครับอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ฝั่งหนึ่งสร้างพันธะกับออกซิเจนอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่หมู่เมทิลนะครับอันนี้ก็ผิดนะครับโครงสร้างไม่เหมือนกันนะโอเคนะครับอันนี้ทั่วไปนะครับเช็คดูเฉยๆครับว่าโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะเทียบกันดูนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ ตัวนี้ตัวนี้ใช่ครับตัวนี้เหมือนกันเลยนะขาหนึ่งครับสร้างกับ double bond O อีกขาหนึ่งสร้างกับหมู่เมทิลแล้วอีกขาหนึ่งครับก็สร้างนะครับพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนครับโอเคนะครับเปรียบเทียบกันครับโครงสร้างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะอันนี้โอเคครับอันนี้ก็โอเค อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผิดตั้งแต่จำนวนคาร์บอนอะตอมแล้วครับอันนี้เนี่ยมันมีถึงทั้งหมดห้าคาร์บอนอะตอมนะครับแต่ที่เราเขียนเนี่ยมีทั้งหมดสี่คาร์บอนอะตอมนะตัวนี้ตัดออกได้เลยนะครับ ก็เหลือ choice สามกับ choice สี่ครับก็ต้องมาดูว่าไอโมโนเมอร์ตัวนี้เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอร์แบบไหนครับสังเกตง่ายๆครับตัวโมโนเมอร์เนี่ยครับมันมีพันธะคู่ลักษณะแบบนี้ครับเป็นการเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอร์แบบเติมนะครับเป็นแบบเติมนะหลักๆเลยครับแบบเติมเนี่ยตัวโมโนเมอร์ครับต้องมีพันธะคู่ครับซึ่งตัวนี้ก็มีนะครับก็สามารถบอกได้ครับว่าน่าจะเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอร์แบบเติมครับคุณจะตอบข้อสี่นะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า แอดมานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ